ดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ สวัสดีครับสวัสดี แป๊บนึงผมขอแก้เกมแป๊บหนึ่ง โอเค โอเคนะโอเคไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอแก้อะไรแป๊บหนึ่ง ดีครับสวัสดีครับผมขอโทษขอไปที่มาไลฟ์ช่วงเย็นเนาะ เออนะเดี๋ยวขอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมแป๊บนะ โอ้ยกดผิดอีกแล้ว โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นเสียงแบบ ปกตินะ โอเคครับไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันแล้วช่วงนี้ เพิ่งกลับมาเล่น Minecraft โอเคเอาเดินทางต่อ ออกพื้นที่หาออกเดินทางหาบ้านพื้นที่บ้านก่อนไปนะ ไปนะหามาจะเดินหาพื้นที่หาบ้านก่อน หาพื้นที่บ้านซะก่อน โอ๊ยโอ๊ย เนี่ย บ้านพื้นที่อยู่ไหนนะบ้าน สวัสดีคนดูที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หาพื้นที่สร้างบ้านกันนะ โอ้ไม่มีใครดูเลยในตอนนี้เพราะมันน่าจะเป็นช่วงค่ำมั้งก็เลยไม่ค่อยมีใครดู โอ้โหจะมืดอีกแล้วนะเนี่ย จะมืดอีกแล้วเหรอ ไม่นะจะมืดอีกแล้วอ่ะ อุ้ย เจอป้อมโจรผมขอเบี่ยงนี้ก่อน เดี๋ยวโดนฆ่า เตรียมตัวเดินทางเด้อ เราจะออกพื้นที่ตรงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยมาจากไหน มาจากไหน เฮ้ย creeper เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวผมขอดูแผนที่มันก่อนผมงง ดู โอ้นี่ไม่ถึงครึ่งทางนะ ผมจะไปพื้นที่บ้านตรงนี้ นอนเลยแล้วกันนอนเลยแล้วกัน ไปออกเดินทางต่อ เดี๋ยวนะผมต้องไปทางไหนวะผมก็ลืม ต้องหาทางออกทะเลให้ได้ตอนนี้ วันนี้อาจจะไล่ไม่นานเพราะว่าวันนี้พี่อาจจะไล่ไม่นานนะเพราะว่า พี่ต้องทำงานเช้า เพิ่งกลับมาไลฟ์ Minecraft SMP อีกครั้ง
เปิดวงแขนโกลใสทันใจ ลองเรโซนาสูตรใหม่ ลดหมองคล้ำ3 เท่าเรโซนา
<coughs> ไปเดินทางต่อเดินทางต่อ เหรอ นึกว่าอะไร เงาแสงอาทิตย์เอง คนดูไปไหนหมดเนี่ย อู้ การ์ดจอยังร้อนเลยจ้า ขออนุญาตเช็คการ์ดจอสักครู่นะครับ อู้การ์ดจอโคตรร้อนเลย80 มาเลย มันต้องบ่อยไปแล้วเลยการจอ เดี๋ยวสักครู่นะผม เอ ฉันรู้สึกว่าฉันหลงทาง หลงไหมก็ไม่ได้หลงนะ ตัดไม้ทำลายป่า ไปทำเรือ ต้องหาพื้นที่ปักหลักปักฐาน ปิดเชื้อเดียวกับถ้าว่าการจอทำงานหนัก เอ๊ะฉันมาถูกทางนะ พื้นที่ยังยาวไกล เดี๋ยวแป๊บนะมัน เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เนี่ยเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงนะนั่ง1,000นั่งลบ1,500อ่ะมันไกลมากเลยอ่ะ ทำไมมันไกลเช่นนี้เนี่ย เฮ้ยหมู่บ้านใต้น้ำ ฉันเจอหมู่บ้านใต้น้ำทุกคน <laughs> สวัสดีสวัสดีคนที่เข้ามาดูไลน์นะครับ อืม พายต่อไปไม่น่าจะถึง นานถึงมาก มันขอให้ ชื่นใจหน่อย ไม่มีใครดูจริงเลย ฮัลโหลไอเสือวีไอวีไปไหน
อุ้ย
พ
เป็นอย่างนั้น
พี่บิ๊ก
อดีว่าไงพี่ไลฟ์อยู่มีอะไร
เสมอ
สวัสดีพี่บิ๊ก
เลยไป เบื่อคน
สระบองสระแบง
เบื่อคนเกย์ชอบไล่ตอนนี้
ไอโก้พี่ไม่น่าเข้ามาเลยพี่ live stream อยู่โอ้
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ดูอยู่ดูอยู่หา creeper อยู่นี่ เจอยังครับเจอยัง
อ๋อเออทำไมคุณพี่บิ๊กต้องส่งในแชทส่วนตัวผมด้วยอะมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ก็อยากได้รูปอวตารเหมือนกันอะ
อ่า เอาพี่เอาพี่เอาพี่แจกเอาพี่ส่งให้ไม่ได้เหรอ
มาเจ็บ
ฮะ
พี่ส่งให้ผมในแชทส่วนตัวผมอะ
แจก ล่าสุดกลายเป็นแจก
ล่องลอยจาก
ทำไมมันส่งไม
โปรโมทโปร่โมท
ได้เหรอ
ล่อง
ไม่เห็นนะใครมันปลาไทยมาใครมันปลาไทยเดนวะ
ลอยจากช่องแผ่นบิ๊กแล้วก็เดินหลงทางฟ้าไกล เขาคือภูเขาไฟไว้
อ่า
เอาไว้วันที่มีเน็ตแล้วเราจะไปโหลด
มหาสมุทร
Roblox นะ มันรู้สึกแบบกระตุกกระตัก
กระตุกกระตักกระตักกระตึกใช่ไหม
น้ำตาจะไหล ใช่ ให้ดี ฮัลโหลฮัลโหล
เมื่อกลับไปดู เมื่อคนไปบนฟ้า เจอผู้อยู่บนไม้
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
คิดถึงฮันนี่ทุกครั้ง
โนโนโน อยากวาดรูปแบบอะ
ต้องทำอะไร
ทำไมทุกคนก็มีอวตาร
ไม่รู้ว่าทำไม คิดถึงฮันนี่ทุก
อิจฉาตาร้อนละ
ไม่มีใครไม่ในช่องพี่จริงดิในแชทอะไม่มีใครไม่หรอพี่น้อยใจ
ครั้ง
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ละคนเสียงกระตุกแบบ
ชิป
พี่ผมว่าพี่โก้คนเดียวเสียงกระตุกคนอื่นน่ะไม่มีอะ
อ๋อเหรอ เอ้ยแล้วเราจะปล่อยเขาสปอร์ตทำไมวะ
นั่งคิดถึงอันนี้ ทุกๆเวลา
เอพียูกิฟิน
โหตอนแรกการ์ดจอไม่อย่างร้อนอ่ะเออ80 องศา เปิด shader ได้ไงก็เลยปิด shader ลง
ถึงอันนี
โอ้พี่เบ้ยมา
อุ๊ย
ก็เลย
พี่เหมยเตือน
การ์ดจออุณหภูมิลงแล้วตอนนี้เหลือ50-60แล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ตื่นแล้วเหรอครับ
ยูกิ เรียกถูกแล้วพี่ยูกิเป็นพี่ใช่ไหมถูกแหละ
ใช่
เออตื่นแล้วเหรอ
พวกนี้แอบนินทาเราอะ
ทำไมวะพี่
อืม
เป็นทาอะไรอ่ะ ขายของอะไรก็ส่วนตัวแล้วครับแค่นั้นแหละ
ไป DM แล้วไปเจอรูปโชว์เอวโอ้โหโคตรเท่เลยพี่
บอกช้าเลย
อะไรอ่ะลูกโชว์เอวไหน
ไม่มี ไม่มีไม่มีเสื้อใน
ไม่มีไม่มีเท่ากับ
ดำกางเกง
ใคร
ว่ามี
ดำกางเกงช้าง
นินทาใครนินทาพี่ไร้สาระ
อะไรอันนั้นเขาเรียกว่าชุดบิกินี่ชุดว่ายน้ำไม่ค่อย
ก็ผมแค่ไปดูเฉยๆผมผิดใช่ไหม
ทูพี
ไม่แกบอกอะไรกางเกงนงกางเกงในอะไรเขาเรียกว่าบิกินี่ครับน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมพูดไปเรื่อยเปื่อยครับอย่าเลยผมเลยพี่
อะไร
เดี๋ยวเราจะยื่นรวมให้คนละอันนะ
เป็นไร เป็นไรก็เป็นไร
ไม่สบายอยู่กูเครื่อง
ไปนอน
ต่อยหมด
พอพอพอไม่ทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยพนักงานเซเว่นแม่งโคตรช้าๆ
ผมขอโทษ
โอ้ยเสียงดังเสียงดังพี่เสียงดังเสียงดัง
มี 45 คนยังไม่ ตั้งนาน
ปกติปกติพี่บิ๊กดังกว่า
เออใจเย็นนะพี่นัก stream อยู่ใจเย็นๆนะพี่นัก stream อยู่ใจเย็น
เสียงดังหมายถึงเสียง
เสียงดังอะไรเดี๋ยว
ถ้าเข้ามาแล้วพูดอย่างงี้พี่ไม่เข้ามาหรอก
ก็รู้ตัวนี่
อะไรอะ
วันนี้เดี๋ยวผมเร่งไมค์เลยพี่พรุ่งนี้เดี๋ยวผมเร่งไมค์หูดับอีกเลยพี่
อูนี้อูนี้
อะไรใครส่งใครท้อ
ทุกทีมันง่วงนอนยังไม่รู้
ก็นอนดิ
คิดถึงอันนี้นั่งดูรูปทุกวัน เฝ้ารอว่าฉันนั้น
วันนี้หูอื้อทั้งวันแล้วก็ปวดหัวทั้ง
ไม่ใช่คนผัว
คนดูไปไหนโอ้โหเสียใคร
วัน
มีดาวดี
โทรหาใคร
ถึงอันนี้แต่มันเหนื่อยรู้ไหม
ใคร <laughs> มีเหมยคุยกับใคร
แต่ฮันนี่ ไม่สมหวัง
โทรหา ตาไอ้สิ่งนี้
โอ้โหเป็นการโทรที่แบบว่าโคตรเวอร์มากเลยพี่
เลย
เสียงลำโพงแม่งโคตรดัง
เสียงเข้านึกว่าผมเปิดไมค์เร่งสุดแล้วก็ตะโกน
แต่
จริงดิ
แต่มันตะโกนขนาดนั้น
เดี๋ยวเร่งไมค์
ไม่สบายแต่ซื้อน้ำแข็งกับโค้กมากินกูต้องเป็นคนยังไงวะ
จะได้ โคฟีเวอร์ต้องเข้ามาแล้วแปะหน้าผากซะ
เพราะ กับเพาะกัดแน่เลยพี่
ข้าวไม่อยากกินแต่ก็ต้องกิน
พอกัดไม่พอไฟดูดด้วย จริงครับจริงพี่ผมเป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับใครข้องใจบอกได้นะครับ
<laughs>
อืม จริงค่ะ
ใครข้องใจกับพี่ผมต่อยหมด
จะหัวจะปวดหัวจะปวด
เอ อยากเล่นยูโน่ก่อนสอบอ่ะ
ที่บ้านบอกว่าหนูเป็นไอ้นี่เว้ยเป็นไข้หวัด
ไข้หวัดอะไรไข้หวัดสองพันไข้หวัด
ไม่เป็นไข้หวัด
ไข้หวัด
ไข้หวัดไข้หวัดก็ไปกินยารักษาก็หายแล้ว
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่อะ
นอนดีดนิ้วก็หายแล้วมั้ง
อ๋อไข้หวัดธรรมดาไข้หวัดแดกฝุ่น
โอ้โห โหที่โรงเรียน
ไข้หวัดธรรมดา
ผมว่า เกือบหลายคนในห้องอะไอกันเกือบหมด
โอ้พี่เพิ่งหายพี่เพิ่งหายจากพี่เพิ่งหายจากอาการเป็นหวัดเนี่ย
พี่บิ๊กหนูว่าหนูเป็นภูมิแพ้เว้ยเพราะหนูเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
โอ้ยเจ๋อบ้าแต่น้องเลยพี่ก็เหมือนกันพี่ก็เป็นโรคภูมิแพ้พี่ก็ต้องกินยาระงับ
แพ้กรุงเทพ
แล้วช่วงเนี้ยอากาศมันเปลี่ยนบ่อยแล้วเป็นภูมิแพ้อากาศไง
บางทีอะ พี่เป็นโรคภูมิแพ้ไงแพ้ทุกอย่าง
สภาพก็เลยอย่างนี้
แพ้ใจแพ้ใจเธออะไม่ใช่
ผู้หญิงที่ทุ่มเทมันอันตรายใช่ปะ ภูมิแพ้
แพ้ใจเธอได้ไหม
อยู่
พี่บิ๊ก
ดูแลจอดูแลจอ
พี่เชื่ออะไรผมไหมผมแพ้พวกใบไม้แล้วก็แพ้พวก
ไม่พี่เป็นโรคภูมิแพ้อะพี่พอ
แพ้พวกแผลเต็มไปหมด
โอ้ ลูกคุณหนู
เวลาเจอฝุ่นหนักๆแล้วอาการแพ้พี่กำเริบอะ
พี่แพ้คลอโรฟิลล์อะ
แต่ละคนแพ้แพ้แบบ แพ้แพ้ง่ายเนาะ
แต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะ
แพ้เขาตั้งแต่เริ่มอะไรอย่างงี้ป่ะ
พี่ แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็พูดคำโมโมประจำอ่ะพี่ <laughs> เงียบกันหมดเลย
แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มแพ้ตั้งแต่เป็นพี่น้องอะไรอย่างงี้ป่ะ แพ้ตั้งแต่เขาไม่เอามึงแล้วครับ
อู้
อ่ะ
อันนี้พี่ด่าผมใช่ไหม
เออมึงรู้ตัวดิ
เอ๊ะ โอ้ย โดนสักขนาดนี้ไม่รู้ก็เครียดแล้วพี่
<laughs>
เหมือนสะใจอ่ะ <laughs> มันสะใจอ่ะ
โอ้
ไม่
อืม เหมือนย้ำอ่ะเหมือนตอกย้ำอ่ะ
เออมันก็สะใจอยู่
มันอาจจะบั่นทอนหัวใจสักหน่อยนะ อืม
เหรอ
<laughs> ฉันแค่พูดเฉยๆ
อะไรอะไรอะไรครับเนี่ย
ฉันไม่ได้ทำ
รับไม่ได้เลยพี่
ฉัน
ไม่มีอะไรทำแล้วต้องมาเล่นแมปอะไรเนี่ย
ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำ
เล่นยูโน่ดิพี่
นะ
เอาไม่นะพี่โก้ไปแล้ว เขางอนอ่ะพี่
นะ
อังอังอังเซเซสงานสกุนีโซ
เอ้ยพี่เหมยเล่นยูโน่ไหมพรุ่งนี้สอบนะ
นั่งเยอะ
ลาเด ฮายู
อ้าวพี่โยกิพี่โยกิเล่นไหม
หือ อ๋อวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้าเช้าอ่ะยิงยาวเลยอ่ะ
อะไรเข้าเช้า
ทำงานเช้าเลิกสี่ทุ่ม
ทำงานทำงานอะไร
ตื่นตี 4
ทำงานอะไร
ก็ท็อปนั่นแหละแต่ต้องเตรียมสลัดไงต้องเตรียมสลัด
ทำงาน ทำงานอะไร
ท็อป
ท็อป
มาร์เก็ต
ท็อปเดลี่
อ๋อ
ไม่ใช่ท็อปเจริญนะ <laughs> ท็อปไอ้นั่น
ไม่ใช่ไม่ท็อปเดลี่หรือว่าท็อปมาร์เก็ตท็อปมาร์เก็ตเป็นท็อปมาร์เก็ตมันในห้างนะ
ท็อปนิว
เออเป็นท็อป
นิว
คล้ายๆคล้ายๆเซเว่นไหมหรือไม่ใช่
เป็นร้านท็อปใหญ่ๆของที่ แบบ
คล้ายๆเซเว่นอ่ะ
เออมันเป็นเครือของเซ็นทรัลอ่ะเออเป็นท็อป
ก็นั่นแหละ
อ๋อเป็นแบบว่า
ไอ้ท็อปเดลี่ที่อยู่ตามห้างนั่นปะหรือไม่ใช่
ใช่
อืมอยู่ตามห้างนั่นแหละ แต่ว่ามันแยกตัวออกมา
เดิม เดิมแฟมิลี่มาร์ทเนี่ย
แฟมิลี่มาร์ทไม่มีอะไรเลยพี่
อืม
เขาเปลี่ยนเป็นท็อปเดลี่แล้ว
อ่าฮะ
ใช่ เราเสียดายออก
มันไม่มีอะไรขายเลยอะ หนูไปเกาะหมุยแล้วหนูไปเข้ามา
มีแต่กระเทยอะ
หนูนึกว่ามันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซเว่นแล้วหนูอยากลองเข้าใช่ปะ เข้าไปปุ๊บสรุปมันไม่มีหีแตกอะไรขายเลยของกินแต่ละอย่างโคตรแพงไอ้เหี้ยแล้วแต่ละอย่างอะไร
อ่ะ
คือ
ลาซานญ่า กินแล้วรสชาติเหี้ย
ใช่
โอ้โหอร่อยเลยพี่
คือมันจะเป็นของจากเมืองนอกทั้งที่เอามาลง
อืม
ถ้าเป็นท็อปใหญ่อะคุณจะได้เห็นแบบโอ้มันดูดีมาก มันดูดีมาก
หนูกลับไปเหมือนเดิมดีละ
มัน เลือกไม่ถูกอะมันเหมือนแบบเอ๊ะ
มัน
จะเอาไหนดี
มันส่วนใหญ่มันจะอยู่ตามสถานที่ไอ้นี่ป่ะพี่ท่องเที่ยวที่ฝรั่งเยอะๆอะ เออแบบ
ใช่
เรื่องอะไรนั้นอะ เพราะเราตอน
เดินขาลากเลย
หนูเจอหนูเจอแต่ที่เกาะหมุยแต่แถวบ้านหนูไม่เคยเจอ
อืม อย่าไปหลงเชื่ออะไรมันมากนะท็อปบางอย่าง ขนาดเป็นพนักงานยัง โอ้ยจะตีกันเองอยู่เลย
ทำไมวะพี่
คือมัน เวลากิน
จริงดิ